สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ อากาศดี สิพาพี่น้อง ไปใส่ก่อไปตรวจหาเชื้อโควิดค่ะพี่น้อง หมอส่งตัวไปตรวจหาเชื้อโควิด เขามีบริการตรวจฟรีค่ะพี่น้องอยู่คาฟู นั่นล่ะค่ะ มีโชเฟอร์ครับ มาเบิ่งค่ะ พี่น้อง ไปเลย อากาศดีดีค่ะพี่น้องเนี่ย ถนนบ่ค่อยมีคนดอก วันทำงาน นี่ค่ะบ้านเมืองเขา บ่รู้คือกันว่าเขาคนเขาบอกว่าอยู่คาฟูแต่บ่ทันได้รู้จุดค่ะพี่น้องว่าจุดคาฟูอยู่ตรงใด
Oh, ouais.
มาตรวจ ถึงแล้วค่ะคาฟู
Bon, c'est où le truc là? Ouais, c'est là.
คาฟูซูเปอร์มาร์เก็ต ตามรถไปค่ะพี่น้อง มันดู แดดส่อง อากาศดี มื้อนี้
Oh, bah oui, c'est pas là qu'il y a du monde maintenant là.
แฟนบอกว่าคนหลาย คนหลายรอคิวค่ะ พี่น้อง
Bah t'attends, hein. Voilà, faut aller à l'ouverture.
คนหลายรอคิว คนมาตรวจหลายรอคิวเพียบเลย รถหมุน จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
Allez.
หมุนเร็ว อุตส่าห์นั้น
Voilà, tu fais la queue.
เอาเว้ย
T'attends maintenant, hein.
เบิ่งคนรอคิวค่ะพี่น้อง คนรอคิว
Allez.
คนรอคิว สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ รอคิว คิวที่7ค่ะพี่น้อง เข้าไปคนหนึ่งก็ประมาณ10นาที ดนเติบอยู่ค่ะพี่น้อง รอคิว นั่นล่ะค่ะ อากาศดีดี ดีนะบ่หนาว แดดออก นั่นล่ะค่ะ ขอให้ผลออกมาเป็นลบเด้อค่ะพี่น้อง หมอเขาส่งตัวมา เพราะว่าเพื่อนร่วมงานติด โควิดหลายค่ะพี่น้องเฮ็ดงานนำกันใกล้ๆกันก็เลย ขอหมอ ขอใบหมอส่งตัวออกมาตรวจค่ะพี่น้อง เพื่อความสบายใจ ขอเป็นลบเด้อค่ะ ขอเป็นลบอย่าเป็นบวก นั่นล่ะค่ะ อากาศดีดี คนที่7รอคิว จักบ่รู้ยามใดสิฮอดคิวเจ้าของค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เขาจอดอยู่ตรง ที่จอดรถค่ะลานจอดรถค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ สู้ๆต้องใส่แมสตลอด เพราะว่าอยู่ฝรั่งเศสคนติดหลายค่ะพี่น้องช่วงนี้ เขา ปิด เดือนหนึ่งให้เด็กน้อย โรงเรียนปิดปิดทุกอย่างค่ะพี่น้องบ่ปิดตั้งแต่ ร้านขายของ ของกินค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะ รอคิวรอคิวตาม ยาวไปยาวไปนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ซะก่อนเดี๋ยวค่อยมาฟังผลค่ะพี่น้องบวกหรือลบ สวัสดีค่ะ